สวัสดีครับโมเมโรซ่านะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมา แจ้งอัพราคานะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับผม อันนี้แจ้งนิดนึงครับว่าโครงเข็น กับโครงเปล่านะครับมีลูกค้าถามมาเยอะเลยเริ่มจากโครงเปล่านะครับโครงเปล่าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมไม่ทำสีนะครับโครงเปล่า 7,000 บาทไม่ทำสี แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าแบบโครงเราไม่ต้องเชื่อมได้ไหมเดี๋ยวผมไปเชื่อมเองอย่างเงี้ยตัวนี้นะครับ ตัวพื้นล่างเนี่ยครับพื้นล่างนะครับ เฉพาะพื้นล่างคู่ละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม คู่ละ 1,000 บาท ลูกค้าไปเชื่อมเองครับผมจะดัดให้อย่างนี้เรียบร้อยละลูกค้าไปเชื่อมเอง แล้วก็ส่วนบนต้องการชิ้นไหนก็ทักมาสอบถามได้ แต่คู่ล่าง 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้โครงเปล่าไม่ทำสีอยู่ที่ 7,000 บาท แล้วก็มาดูโครงเข็นครับ โครงเข็นก็จะเป็นตัวนี้ครับผม โครงเข็นจะได้อะไรบ้าง โครงเข็นก็จะมีทุกอย่างเลย ยกเว้นเครื่องนะครับผม ยกเว้นเครื่องกับทำสี โครงเข็นผมจะไม่ทำสีนะครับ นอกจากบางคนว่า รู้ละว่าต้องการเป็นใส่เครื่องตัวนี้ ถ้าเกิดผมมีเครื่องรอง ผมก็จะทำแท่นเครื่องไปให้นะครับผม โครงเข็นไม่ทำสีนะครับ อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ โครงเข็นไม่ทำสีอยู่ที่19,000 บาท โครงเข็นทำสีรองพื้นนะครับ โครงเข็นทำสีรองพื้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ เพราะว่าผมต้องขัดให้ลูกค้าก่อนนะครับ มันก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึง โครงเข็นทำสีอยู่ที่ 22,000ทำสีรองพื้นนะครับ แล้วก็ ราคาพร้อมขับนะครับ ตัวนี้ พร้อมขับก็จะได้เครื่องไปเลย เครื่องอเนกประสงค์ 6.5 แรงนะครับ200 cc GX นะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นเครื่อง GX นะครับ ไม่ใช่เครื่องจีนนะครับ เครื่องไทยแท้นะครับผม ไม่ใช่เป็นเครื่อง Honda แท้นะครับผม เครื่อง Honda ของแท้ไม่ต้องกลัวครับรับประกันครับเครื่องตัวนี้ พร้อมขับอยู่ที่เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับ เป็นล้อขอบ 6 นิ้วนะครับ ล้อขอบ 6 นิ้ว เริ่มต้นที่ 30,000 บาท ก็ทำสีให้เรียบร้อยครับผม 30,000 บาท แต่ตัวนี้จะไม่ได้ดิสหน้านะครับ ตัวดิสหน้าจะอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับแล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ขอแบบว่าทำให้เสร็จนิดนึงก่อนครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งราคาที่หลังนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปแจ้งราคาเฉพาะตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องไลฟานนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคานะครับ ตัวนี้ก่อนตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับผมทวนอีกนิดนึงนะครับ โครงเปล่า แบบนี้ครับ ไม่ทำสีอยู่ที่ 7,000 บาท แล้วก็ โครงตัวนี้แต่ว่าไม่เชื่อม มีแค่ชุดล่างนะครับ คู่ละ 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้โครงเข็นนะครับ โครงเข็นนะครับผมโครงเข็นไม่ทำสีนะครับ อยู่ที่ 19,000 บาท ได้ครบทุกอย่างนะครับ ได้ครบทุกอย่างไม่ทำสีอยู่ที่ 19,000 บาทล้อขอบ 6 นะครับไอตัวนี้ ไม่ทำสี ล้อ 7 นิ้วนะครับผมอยู่ที่ 22,000 นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 19,000 แล้วก็ พร้อมขับทำสีเรียบร้อยครับผมกลับไปก็ขับได้เลย 6.5 แรง 200 ซีซีเครื่องมือหนึ่งเลยนะครับผมประกอบให้ใหม่นะครับอยู่ที่เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับ ตัวไม่มีดิสหน้านะครับ ถ้าตัวมีดิสหน้าอยู่ที่ 33,000 ครับผม อันนี้แจ้งราคาอัปเดตล่าสุดนะครับผม เอาราคานี้เป็นหลักนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ผมแจ้งอันนี้นึงมีเพื่อนๆถามมามีชุดประกอบชุดคิดไหมชุดคิดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับแบบนี้ครับ ที่ 9,000 บาทนะครับผมลูกค้าเอาไปประกอบใส่ กับโครงของผมได้เลยหรือสั่งโครงที่หลังแล้วก็ลูกค้าเอาไปใส่เครื่องเองไปติดตั้งเองได้เรียบร้อยครับ ชุดนี้อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับผมเอาไปใส่โครงของผมตัวที่ 7,000 บาทได้ครับผม ลูกค้าก็ไปขัดทำสีแล้วก็ ประกอบให้เรียบร้อยได้ครับผมก็จะประหยัดไปอีกนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0882930366 นะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมรถสร้างด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ